จะใกล้จะปีใหม่แล้วนะผมก็เลยเอารถสไตล์ครอบครัวเนี่ยมานำเสนอนะครับท่านผู้ชมนะเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนะครับได้รถดีๆนะครับกลับบ้านกลับต่างจังหวัดนะครับไปอวดพ่อแม่พี่น้องหรือว่าญาติพี่น้องนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าคันนี้เอาง่ายว่าท่านผู้ชมไม่ต้องออกป้ายแดง ออกแค่คันนี้ไปก็โอ้โหคนก็มองเหลียวแล้วครับท่านผู้ชมนะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาร์ตบิ๊กคาร์หรือว่าอาร์ตปัทโล 0804866598 นะครับ วันนี้นะครับผมก็ยกนะครับยกขบวนรถ PPV นะครับมานำเสนออีกแล้วนะครับเป็น TOYOTA FORTUNER 2.8 TRD นะครับ 2WD ปี 2019 สีขาวมุกนะครับเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมนะเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับตัวนี้จะเป็นไฟใหญ่นะ Bi-Beam LED นะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหม Bi-Beam LED ผมบอกเลยว่าใสๆสะอาดสะอาดเลยครับ กระจังหน้านะครับผมบอกเลยว่าตัว TRD นะครับเขาไม่ใช่กระจังหน้าโครเมียมนะครับกระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมจะเป็นสีดำเลยผมตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวมุกโดดเด่นดุขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชมนะ นี่แล้วก็นี่ครับ ไฟตัดหมอกนี่ไม่ใช่ไฟตัดหมอกธรรมดานะครับตัวนี้เป็น LED นะครับท่านผู้ชมนะเป็น LED ชุดแต่งนะครับชุดแต่งของ TRD มาให้รอบคันเลยท่านผู้ชมนี่โอ้โห ดุดันมากนะครับนะ มาที่ด้านข้างเลยด้านข้างนะครับสังเกตกันง่ายๆครับนี่ล้อแม็ก TRD นะครับ TRD นะครับต้องเป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับท่านผู้ชมนะเป็นล้อแม็กขอบ 20 two-tone นี้เลยสวยๆเลยตรงนี้นะท่านผู้ชมนะจะมาด้วยขนาดยางนะครับ265นะครับ 50 R20 ท่านผู้ชมในตรงนี้ยางเป็นยางปี 2021 นะครับ ยางปี 2021 ดอกนี่ ลึกๆเหลือๆนะครับใช้ได้ยาวนะท่านผู้ชมนี่ผมบอกเลยนะตรงนี้คัสทรงคัสซีสวยนะครับท่านผู้ชมนี่โห ด้านข้างนะครับมาเลยเห็นไหม สวยไหม ก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมยกรถดูนะครับนะ PPV มันต้องมีบันไดข้างมาให้นะครับบันไดข้างราวหลังคานะครับตรงนี้นะครับหลังราวหลังคานี่ครับแรปดำมาเรียบร้อยนะครับเป็น black top นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ TRD แล้วก็ black top ด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็มีนี่คิ้วโครเมียมนะครับมาให้รอบคันเลยนะคิ้วโครเมียมมาให้รอบคันแล้วก็นี่ก็มือเปิดต่างๆนะก็เป็นโครเมียมนะครับการลงกันรอยก็เป็นโครเมียมนะครับนี่ เห็นไหมอันนี้ฝาครอบกระจกมองข้างนะครับจะไม่ใช่สีเดียวตัวรถจะเป็นสีดำนะครับบ่งบอกเลยว่าเป็น TRD นะครับท่านผู้ชมนะบ่งบอกเลยว่าเป็น TRD นี่ ไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างเป็น LED โอ้โห เปิดดูรถกันเลยนะครับนี่ สังเกตกันง่ายๆครับ TRD จะเป็น two-tone นะครับภายในของเขาจะเป็นดำแดงนะครับดำแดงหรือว่าแดงเลือดนกนั่นเองนะครับชมนะดำแดงเลือดนกแผงประตูนี้ครับกริปนะครับปี 2019 นะครับซอกต่างๆนะครับผมบอกเลยว่านะ ไม่มีการขันไม่มีการถอดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ โครงสร้างของรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเดิมทุกจุดนะครับแล้วก็เรียงเม็ดทุกจุดนะเดี๋ยวผมจะดึงให้ท่านผู้ชมดูนี่ครับ โครงสร้างครับการดูเนี่ยการดูรถนี่ครับนี่ฮะ ดูพวกเม็ดอาร์คนะครับโครงสร้างของเขานะครับเนี่ย ผมบอกเลยว่ารถคันนี้มันเป็นสีขาวมุกนะครับมันเป็นสีขาวมุก ถ้าเกิดทำสีหรือว่าทำแต่ละชิ้นไปเนี่ยผมบอกเลยว่าสีมันจะเพี้ยนนะครับ ทำพวกนี้ต้องทำทั้งคันไม่ทั้งคันก็ยกชิ้นครับตรงนี้ผมบอกเลยนะ ดูง่ายๆครับสีขาวมุกเนี่ยเป็นสีอะไรที่ดูง่ายที่สุดนะครับว่ารถเคยทำสีไหมอะไรประมาณนี้ครับนะตรงนี้ ผมบอกเลยว่า สีขาวมุกเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดเราสมมติเราทำรถเคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับตรงเนี้ยเราก็จะทำสีเนี่ยสีมันก็จะเพี้ยนนะครับ นี่อ่ะ ไปดูครับเป็นไงแผงประตูกริปนะครับกริปเลย ตรงนี้ฮะ โครงสร้างอ่ะ นี่ครับเม็ดองเม็ดอาร์คนี่ครับเดิมทุกจุดนะครับเดิมทุกจุดเลยบอกเลยนะ ตรงนี้ เอาง่ายว่านะตอนนี้ผมอ่ะ มันจะใกล้จะปีใหม่แล้วนะผมก็เลยเอารถสไตล์ครอบครัวเนี่ยมานำเสนอนะครับท่านผู้ชมนะ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รถดีๆนะครับกลับบ้านกลับต่างจังหวัดนะครับไปอวดพ่อแม่พี่น้องหรือว่าญาติพี่น้องนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าคันนี้เอาง่ายว่าท่านผู้ชมไม่ต้องออกป้ายแดง ออกแค่คันนี้ไปก็โอ้โหคนก็มองเหลียวแล้วครับท่านผู้ชมนะนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย มันเป็นปี 2019 แล้วนะครับดิสเบรกของเขาจะเป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับท่านผู้ชมนะดิสเบรก4ล้อแล้วเห็นไหมนี่คู่หน้าคู่หลังนะครับท่านผู้ชมนะถ้าเกิดรถ Fortuner สังเกตง่ายรถปี 15 16 เนี่ย ถ้าไม่ใช่ 17 ปลายปีอ่ะยังเป็นดิสเบรกคู่หน้าคู่หลังเป็นดำนะครับตั้งแต่ 17 ปลายปีไปแล้วน่ะจะเป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับท่านผู้ชมนะมาดูด้านท้ายกันด้านท้ายนี่ฮะสปอยเลอร์หลังนะครับ wrap ดำมาแล้วนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3โอ้โห ก้านปัดน้ำฝนหลังคิ้วนะครับคิ้วโครเมียมคาด ฝาท้ายหรือว่ารอบคันนะครับตรงนี้แล้วตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ถ้าเกิดเป็นไม่ใช่ TRD ครับตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะครับแต่ตัวนี้เป็น TRD เขาก็จะรมดำมาให้แล้วนะท่านผู้ชมนะรมดำมาให้โอ้โหไฟท้ายนะครับผมบอกเลยเป็นไฟท้าย2ชิ้นนะครับเป็นหลอดไฟ LED นะครับ ติดฝาท้ายติดกับตัวถังเลยตรงนี้นะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยตรงนี้ครับ แล้วตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าโอ้โห ระบบ safety ครับด้านท้ายนะครับมีครบเลยครับมีทั้ง park sensor นะครับมีทั้ง park sensor แล้วมีทั้งกล้องมองหลังนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ครบคันเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับชุดแต่ง TRD เป็นไงล่ะ คือฝาครอบใต้กันชนหลังเห็นไหมสีดำสวยๆเลยโอ้โห ไฟทับทิมซ้ายขวานะครับแล้วก็โลโก้ต่างๆมีมาครบนะครับโลโก้ต่างๆมีมาครบนี่ 2.8 นะครับ TRD Sportivo Sigma 4 นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าครบคันนะครับนี่นะ ดูกันนี่ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเป็น Fortuner เนี่ยจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ครบคันนะครับมาดูกันรถท้ายเดิมดูกันอย่างไรนี่ฮะไหนๆก็เปิดฝาท้ายแล้วฮะดูจากหัวน็อตเลยครับหัวน็อตเนี่ยเป็นหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีการถอดไม่มีการเปลี่ยนหัวน็อตนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม สวยครับผมบอกสวยนะครับ นี่ครับเห็นไหมถ้าเกิดเราไม่แขวนเบาะนะครับมันก็จะมีพื้นที่ตรงนี้นะครับแค่ตรงนี้แต่พอเราเก็บเบาะแขวนขึ้นนะครับเราก็มีพื้นที่ใช้สอยนะครับแต่บางคนอาจจะมองให้เซลอาร์ตเบาะเนี่ยเอาขึ้นลงลำบากไหมเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ง่ายๆครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมเบาะมันเบาด้วยนะเบาะมันเบาด้วยนะครับ อันนี้ครับมันจะอยู่ลักษณะนี้ครับเบาะมันจะล็อกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะเบาะมันจะล็อกอย่างนี้นะครับเราแค่ดึงแค่ตรงนี้นะครับดึงปุ๊บนะครับเบาะมันก็จะพับอย่างนี้เลยพับอย่างนี้แล้วก็มาแขวนตรงนี้ครับเห็นไหม ง่ายดายครับผมเบามากเบามากเลยครับท่านผู้ชมนี่ นี่คือการเอาเบาะขึ้นพับเบาะลงนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมนะผมบอกเลยนี่ แล้วตรงนี้ครับเห็นไหมตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บเครื่องมือนะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉินตรงนี้ก็จะเป็นมีแม่แรงนะครับบล็อกถอดล้อนะครับประจงประแจอะไรจะอยู่ไว้ตรงนี้นะครับจะเก็บไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตรงนี้นะฮะ ด้านท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับด้านท้ายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายผมบอกเลยว่า ด้านซ้ายนะครับก็เหมือนด้าน ขวาเลยนะครับนะเหมือนด้านขวาเลย มีเหมือนกันนะครับแล้วแม็กขอบ20ดิสเบรก4ล้อนะครับคัสซีสวยนะครับไม่เป็นสนิมนะครับท่านผู้ชมนะคิ้วบันไดหรือว่า บันไดข้างมีครบนะครับมือเปิดโครเมียมมีครบนะท่านผู้ชมนี่ เปิดแผงประตูมาครับสวยครับแผงประตูนี่กริบนะไม่มีรอยขีดข่วนนะครับเห็นไหม ผมบอกเลยมาดูทริคในการดูรถของผมนะเห็นไหม สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ฮะเป็นองค์เป็นอาร์คเรียงเม็ดทุกจุดนะครับ ผมบอกเลยนะนี่อ่ะ มาดูกัน สวยๆกริบนะ scuff plate TRD นี่ครับ scuff plate TRD ทริคในการดูรถเม็ดองค์เม็ดอาร์คนี่สวยครับเรียงเม็ดทุกจุดนะผมรูดไปเนี่ยสะดุดทุกจุดทุกเม็ดเลยนะครับ บอกเลยนะเป็นไงผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรอบคันแล้วนะครับดูยางดูคัสซีดูด้านท้ายแล้วเดี๋ยวผมเปิดฝาโปรงหน้าให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเฮ้ยพอเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะคานหน้าจะเป็นคานเดิมไหมหัวน็อตฝาโปรงหน้าจะมีการถอดไหมชิ้นส่วนยังเป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมไหมท่อแคทมีไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนี่ครับท่านผู้ชมนะ ฝาโปรงหน้าเนี่ยเป็นฝาโปรงหน้าเดิมๆนะครับเป็นฝาโปรงหน้าเดิมๆนะครับ หัวน็อตนี่มีการขยับนะครับมีการขยับแต่นะครับคำว่าขยับนี่ไม่ได้ คือไม่ได้หมายความว่ารถชนหนักมานะครับท่านผู้ชมนะการขยับหรือว่าการตั้งฝากระโปรงเนี่ย มันเป็นการตั้งฝากระโปรงเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนี้เห็นไหมดูจากบานพับนี่ครับมันไม่มีขยับนะ ตรงนี้ ฮะแล้วก็มาดูคานนะฮะคานต่างๆนี่ครับผมก็เลยว่าเป็นคานเดิมๆนะครับคานเดิมๆหัวน็อตก็หัวน็อตเดิมๆนะครับท่านผู้ชม คาน R นะครับ R L จุดสังเกตอยู่ตำแหน่งเดิมเห็นไหมอย่างที่ผมเคยบอกทุกๆคลิปไปนะครับรถคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆเลยฮะ สวยครับรถสวยนะครับท่านผู้ชมนะ ใครที่มาออกรถกับผมไปแล้วนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไปตรวจสอบเจอนะครับว่าเฮ้ย ผมเอารถเกิดอุบัติเหตุหรือว่ารถชนหนักชนหน้าเต็มมาขายเนี่ยผมยินดีซื้อคืนเท่ากับราคาขายเลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่แล้วก็จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับนี่ครับเป็นแผ่นเพจนะครับเป็นแผ่นเพจเนี่ย แผ่นเพจนะครับถ้าเกิดรถเคยเกิดอุบัติเหตุชนหน้าไหมแผ่นเพจมันจะยับนะครับแผ่นเพจมันจะยับแล้วก็หมุดดีเบตเนี่ยมันต้องมีการขยับแต่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับนี่ครับ ใช้ได้ยาวครับแบตเตอรี่นะครับเพิ่งเปลี่ยนวันที่13เดือน12 66นี่เองนะครับท่านผู้ชมนะแบตเตอรี่ใช้ได้ยาวนะครับท่านผู้ชม ชิ้นส่วนอะไรเดิมนะครับตรงนี้เดี๋ยวดูท่อ cat ก่อน ท่อ cat นะ นี่ครับท่อ cat ยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับไม่มีการตัดไปนะครับท่านผู้ชมไม่มีการตัดนะฮะ ตรงนี้แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นก็เป็นน้ำยา coolant อยู่แล้วนะครับตรงนี้อ่ะ ผมบอกเลยว่าชิ้นส่วนอะไรเดิมสนิทนะครับ เป็นชิ้นส่วนอะไรเดิมเลยเป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูใต้ฝากระโปรงหน้าแล้วครับดูห้องเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมครับเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารนะครับว่าภายในห้องโดยสารของ TOYOTA FORTUNER คันนี้ มันมีอะไรบ้างเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรไปรับชมกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดมาเห็นภายในห้องโดยสารนะครับผมบอกเลยว่าภายในของเขาจะเป็น two-tone นะครับเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงเลือดนกนะครับท่านผู้ชมนะเบาะนี่นะครับเบาะนี่นะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างนะครับตรงเบาะคู่หน้ามีอะไรบ้างเป็นมีนอกจากเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วก็จะมีระบบ safety นะครับ SRS Airbag คู่หน้ามาให้เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะ เรามาสตาร์ทฟังเสียงกันเลย รถคันนี้นะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับเป็นกุญแจ keyless กุญแจของรถคันนี้นะครับมีดอกเดียวเท่านั้นนะครับมีดอกเดียวเท่านั้นท่านผู้ชมนะอ่ะผมให้ฟังเสียงเลย นี่ครับท่านผู้ชมนะเสียงรถเดิมๆนะครับท่านผู้ชมนะ cat ไม่ได้ตัดท่อไม่ได้ทำนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะ มาดูนะครับตรงพวงมาลัยมีอะไรบ้าง พวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับเป็นพวงมาลัยหนังแล้วก็มี Kevlar นะครับ Kevlar นะครับตรงนี้นะตรงพวงมาลัยก็จะมี multifunction นะครับ multifunction traction control นะครับ adaptive cruise control ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ adaptive cruise control นะครับแล้วก็ paddle shift มีมาให้ครับ เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ตรงนี้ครับรองรับนะครับรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้ตรงนี้ครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ เรามาตรงก้านปัดน้ำฝนก้านไฟใหญ่หน้านะครับตัวนี้นะครับก้านปัดน้ำฝนของเขายังเป็น manual อยู่นะครับเป็น manual อยู่ตรงนี้แต่ก้านเปิดไฟใหญ่หน้าจะเป็น auto นะครับจะเป็น auto ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ auto คืออะไรเวลาเราเข้ามาที่มุมอับนะไฟใหญ่หน้าหรือว่า bi-beam LED มันก็จะสว่างจะติดขึ้นมาเองนะพอเราออกในที่สว่าง bi-beam LED มันก็จะดับลงนะครับตรงนี้เอามาดูนะครับหน้าจอแสดงผลตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับรถประมาณ 5 ปีนะครับใช้งานมาแล้ว 127,174 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมนะรถคันนี้ประวัติศูนย์แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็มาดูนะครับระบบ safety อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่เมื่อกี้ตั้งแต่เรื่องเบาะแล้วนะอันเนี้ยระบบ safety ของเขาก็มีทั้งหมด 8 จุดนะครับ SRS Airbag ทั้งหมด 8 จุดนะครับผมบอกเลยเบรกมือนะครับเป็นเบรกมือ manual อยู่ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้สิ่งอำนวยความสะดวกของผมก็จะเห็นก็จะมีพนักเท้าแขนช่องเก็บของตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะช่องวางแก้วต่างๆครับตรงคอนโซลกลาง ตรงคอนโซลหน้านี่ครับมีมาครบนะครับ ฮะอันนี้แล้วก็นี่ก็เป็น cool box นะครับกล่องเก็บความเย็นนะครับหรือว่าช่องเก็บความเย็นนั่นเองตรงนี้ฮะ แล้วก็ระบบเครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่น JBL นะครับเป็นระบบเครื่องเล่นของ JBL นะครับลำโพงมีทั้งหมด 6 จุดนะครับท่านผู้ชมนะแผงประตูคู่หน้าแผงประตูคู่หลังแล้วก็ tweeter อีก 2 ตัวนะครับตรงนี้ ไม่ใช่ดิ8 จุดตรงนี้อีกนะครับ ผมบอกเลยว่าเครื่องเสียงของ JBL นี่สนั่นแน่นอนนะครับสนั่นแน่นอนเลยตรงนี้ระบบแอร์นะครับระบบแอร์เป็นแอร์ auto นะครับแอร์ auto เลยตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมแล้วก็พวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับก็มีช่องเสียบ power outlet นะครับช่องเสียบ USB AUX นะครับตรงนี้เห็นไหมครบครันเลยโอ้โห พิเศษไปกว่านั้นผมไปเห็นนะครับมีกล้องบันทึกหน้ารถมาให้ด้วยนะครับกล้องบันทึกหน้ารถตรงนี้ ผ้าหลังคานะครับผมบอกเลยว่ารถปี 2019 ผ้าหลังคากริปนะครับไม่เป็นขุยนะครับไม่เป็นขุยม่านบังแดดนี่ก็กริปเลยเป็นม่านบังแดด standard นะครับมีกระจกมีไฟนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครบเลยฮะไฟอ่านแผนที่นะครับเป็น LED นะครับเห็นไหมโอ้โหสว่าง กล่องเก็บแว่นมีครบนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเอาง่ายว่าผมเข้ามานั่งนะภายในห้องโดยสารแถวที่หนึ่งเนี่ยผมบอกเลยนะ วิสัยทัศน์ที่ผมเห็นเนี่ยคือ มันโดดเด่นมันไม่ อับ มันชัดเจนนะครับมันชัดเจนและผมเข้ามานั่งเนี่ย สรีระของผมนะครับรองรับกระเบาะนะครับตัวผมก็170หนัก85เบาะนี่รองรับ น้ำหนักคนได้ถึง200โลเลยครับท่านผู้ชมนะเอาง่ายๆเบาะกระชับมากเลยครับท่านผู้ชมนะกระชับเลยตรงนี้นะห้องโดยสารแถวที่หนึ่งนะ option มีแล้วตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะไปดูห้องโดยสารแถวที่2ว่าเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกอย่างไร เข้าไปห้องโดยสารแถวที่ 3 มันจะรู้สึกอย่างไร ไปรับชมกัน ครับท่านผู้ชมนะผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่2นะครับผมบอกเลยว่า Toyota Fortuner นะครับเขาออกแบบมานะครับได้ลงตัวนะครับได้เหมาะสมกับการใช้งานของลูกค้าแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะผมเข้ามานั่งนี่นะ headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือนะครับเข้ามาแล้วครับวิสัยทัศน์ต่างๆ ผมบอกเลยว่าดี เข้ามาแล้วไม่รู้สึกอึดอัดนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าดีนะครับดีนะแล้วนะครับอุปกรณ์เสริมเข้ามานะครับที่ใครต่อใครยังไม่รู้นะครับมีอะไรบ้างนี่เห็นไหมตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบ power outlet มาให้เห็นไหมนะและตรงนี้ก็เป็นที่แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านนะครับ ซึ่งค่ายอื่นยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็จะมีที่แขวนของมาให้มา ที่แขวนของมาให้ option หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เหมือนกับทุกๆค่ายแน่นอนนะครับ แต่นะครับจุดไคลแม็กซ์ของรถคันนี้นะครับ การขึ้นลงแถวที่3นะครับว่าการขึ้นลงของเขาจะขึ้นลำบากไหมขึ้นแล้วเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารแถวที่ 3 แล้วจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมสาธิตให้ท่านผู้ชมดูนี่ฮะ ง่ายๆครับ ดึงครับดึงสลักเบาะนะครับ เบาะมันก็จะเด้งมาเหมือนของปาเจโร่ครับเราก็เหยียบบันไดข้างขึ้นไปเลยเหยียบบันไดข้างมาปุ๊บ ผมก็มานั่งเลยนี่ครับ นั่งนะฮะ นี่ฮะ ผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่3แล้วการขึ้นลงก็สะดวกสบายครับไม่ลำบากอย่างที่ท่านคิดนะครับท่านผู้ชมนะผมเข้ามาแล้วนะครับผมสูง 170 headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือนะครับผมบอกเลยว่าเข้ามาแล้วไม่รู้สึกว่าอึดอัดนะครับเอาง่ายๆนะครับเอาง่ายๆก่อนปีใหม่นี้นะครับผมฝากนะครับ Toyota Fortuner นะครับ 2.8 TRD สีขาวคันนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับให้ท่านผู้ชมเลือกรถดีๆไว้ใช้งานในครอบครัวนะครับ คิดจะออกรถนะครับคิดถึง Art Big Car นะครับก่อนจบคลิปนี้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะไป test drive ไปดูช่วงล่างไปดูสมรรถนะต่างๆของช่วงล่างว่ารถคันนี้มันจะพร้อมใช้งานในระดับเท่าไหร่ระดับไหนไปดูกันครับท่านผู้ชมนะก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมไป test drive หรือว่าทดลองขับสมรรถนะช่วงล่างของ Toyota Fortuner คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างก่อนนะครับช่วงล่างนี่ครับผมบอกเลยว่าโช้คนี่ครับไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับเห็นไหมถ้ารั่วผมรั่วมาเนี่ยมันจะมีคราบน้ำมันติดมือนะครับอันนี้ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนแล้วนะครับพิเศษไปกว่านั้นนะครับตัวนี้เป็น TRD นะครับโช้คหรือว่าสปริงหลังนะครับของเขาจะเป็นสปริงสีแดงนะครับสปริงสีแดงของ TRD เลยนี่โอ้โหชุดเหล็กกันโคลงหลังมีมาครบนะครับตรงชุดเหล็กกันโคลงหลังนี่ก็จะประกอบไปด้วยครับลูกหมากกันโคลงหลังนะครับเห็นไหม ครบคันแล้วอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชมไม่ฉีกไม่ขาดนะครับท่านผู้ชมบอกเลยนะช่วงล่างด้านหน้านี่ ช่วงล่างด้านหน้าก็จะมีพวกบูชปีกนกล่างบูชปีกนกบนนะครับผมจะให้ดูบูชปีกนกล่างนี่ครับผมบอกเลยว่ายังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานครับไม่ฉีกขาดนะครับถ้ามันเสื่อมสภาพนะครับจระบีมันจะปิ้นออกมานะครับดูง่ายๆครับสังเกตง่ายๆเลยแล้วก็จะมีนี่ครับลูกหมากกันโคลงนะครับหน้าก็มีมาด้วยยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับโช้คหน้าเป็นโช้ค standard เลยครับโช้ค standard เลยนะครับตรงนี้อ๋อ ลูกหมากซ้ายขวานี่ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน โช้คสปริงนี่อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่ขาดนะครับโช้คนี่ไม่รั่วไม่ซึมแล้วก็ยางหุ้มเพลาหรือว่ายางหุ้มปลายแหลกนะครับผมบอกเลยว่า ไม่ฉีกขาดนะครับไม่ฉีกขาดในยางหุ้มเพลาขับเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้ายางมันขาดนะครับตรงนี้มันจะมีจาระบีโมริแลนนะครับปิ้นออกมานะครับผมบอกเลยว่าอันนี้ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะท่านผู้ชมอ่ะผมพาท่านผู้ชมดูช่วงล่างแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะไป test drive นะครับว่า test drive รถคันนี้ตกหลุมมันจะดังไหม ขับเร็วๆมันจะล่อนมันจะส่ายไหมไปทดลองขับรถเลยป่ะครับเราไปทดลองขับรถคันนี้กันดีกว่านะครับผมบอกเลยว่า รถคันนี้นะครับช่วงลงช่วงล่างที่ผมให้ท่านผู้ชมดูแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันพร้อมใช้งานนะครับมันพร้อมใช้งานเพราะอะไรนะโช้คนะครับเป็นโช้คเดิมไม่มีการรั่วซึมนะครับสปริงก็เป็นสปริงเดิมนะครับ standard เลยไม่มีการตัดสปริงนะครับนะพวกบูชปีกนกต่างๆนี่ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่ฉีกไม่ขาดไม่แตกไม่เยิ้มแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่ารถคันนี้สภาพดีนะเดี๋ยวเราลองเร่งเครื่องเลยครับลองเร่งเครื่องเลย นี่ครับผมบอกเลยว่ามันเป็นเครื่อง 2,800 ซีซีนะครับมาด้วยแรงม้า 177 แรงม้านะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าทั้งแรงทั้งประหยัดช่วงลงช่วงล่างนี้ดีนะครับพร้อมใช้งานสมบูรณ์ทุกจุดนะเราไปฟังราคาดีกว่านะครับว่าผมจะเอา TOYOTA FORTUNER 2.8 V TRD นะครับ 2WD ปี 2019 มาขายเท่าไหร่เราไปฟังราคากันเลย ครับท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถ TOYOTA FORTUNER นะครับ 2.8 นะครับ TRD นะครับ 2WD ปี 2019 นะผมบอกเลยว่าสภาพโดยรวมนะครับผมให้เต็มร้อยเลยฮะเรามาฟังราคากันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะมาขายเท่าไหร่บอกเลยวันนี้ผมมาขายแค่1ล้านนะครับ19,000 บาทเท่านั้นนะครับ1,019,000 บาทเท่านั้นใครที่สนใจออกรถ TOYOTA FORTUNER คันนี้นะครับมากดเบอร์ผม 0804866598 นะครับท่านผู้ชมนะใครออกรถภายในเดือนนี้หรือว่าก่อนสิ้นปีนี้ครับผ่อนอีกทีปีหน้านะครับใครอยากได้เงื่อนไขดีๆดอกเบี้ยถูกๆนะครับกดเบอร์ผมนะกดเบอร์ผมเลยนะก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะรุ่นไหนนำมาเสนอวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com